สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณแม่พาเที่ยวนะคะ วันนี้แม่จะมาทำเมนูยำมาม่าค่ะ ก็เดี๋ยวมาล้างผักกันก่อนเลยนะคะ แม่ก็จะมาหั่นหมูยอต่อเลยนะคะ จะตำพริกนะคะ ใส่พริกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเผ็ดเนาะ ค่ะพริกแม่ก็แหลกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เมนูยำมาม่าก็จะเป็นใส่หมูยอนะคะ หมูสับนะคะ แล้วก็แม่ก็จะเตรียมตำพริกไว้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผักนะคะ หั่นซอยเรียบร้อยค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ ค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะแม่ก็จะมาลวกหมูยอก่อนเลยนะคะ เอาหมูยอลงไปลวกก่อนเลยค่ะ รอเขาสุกก่อนนะคะ ค่ะหมูยอแม่ก็สุกแล้วนะคะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วย เรียบร้อยจ้า ตักใส่ถ้วยเอาไว้นะคะ เดี๋ยวไปลวกหมูกันต่อเลยค่ะ ค่ะ เอาหมูลงไปลวกเลยค่ะ ค่ะ หมูแม่ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ หมูแม่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้วไปเตรียมลวกเส้นกันต่อเลยค่ะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ แม่จะลวกเส้นเลยนะคะ เอาเส้นลงไปลวกเลยค่ะ ค่ะ เส้นมาม่าแม่ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่จะตักออกนะคะ จะได้เริ่มต้นยำกันเลยนะคะ ค่ะ แม่ก็จะมาเริ่มยำเลยนะคะ ใส่พริกค่ะ ใส่หมู ใส่หมูยอ น้ำกระเทียมดองนะคะ ก็จะใส่มะนาวลงไปเลยนะคะ บีบมะนาวลงไปเลย
น้ำเยอะมาก
ใส่เครื่องมาม่าไปเลยนะคะ คนค่ะทีนี้คนเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมค่ะ อร่อยค่ะ ใส่ผักได้เลยค่ะ ผักนะคะ ใส่ไปเลย คนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะยำมาม่าของแม่นะคะ ใส่หมูยอใส่หมูสับนะคะ เดี๋ยวตักใส่จานเลยนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดใส่จานหนึ่งจานค่ะ กินกับแตงนะคะ ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะ แม่ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ ไปทานด้วยกันเลยค่ะ